เห็นปะล่ะคุณน่ะ ครั้งนี้ คักขนาด เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักแฟนกันสิ <laughs> บอกว่าท่านได้จบเลย <laughs> บอกว่าเดี๋ยวสักหน่อยแฟน เฮ้ย สวัสดีจ้า วันนี้เข้าป่าอีกแล้ว มีผู้เนาะพามา ฝนสิตกปันใดกันยังมาอยู่พี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีจ้า นี่กำลังย่างไปเก็บไปเบิ่งสำรวจเห็ดหูหนูเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย นี่ฝนเพิ่งตกเช้า บ่รู้จะมาตกอีกบ่ It's not bad. It's rain from the tree. อยากไปแห้ง <laughs> อยากไปแห้งบอกฝนตกมาจากต้นไม้ ไป มึงยอดเคียง มีแต่ยอดอวบๆโหยถ้ามาแต่ตอนเตี้ยๆนี่คือสิเก็บม่วนขนาดเลยโหยอดนี้ อือหือ เนี่ยมีคนเก็บเลย มีคนเก็บหรือว่ากวางเก็บก็บ่รู้ฮันนี่ someone pick. You see that? Someone just pick. คนมีคนเพิ่งเก็บเด้ นี่ โอ้โห ยอด
It's raining, honey.
ฮะ
It's raining.
No rain. ว่าไปเก็บเห็ดแป๊บเดียว
Look ahead, it's raining.
I know, not so bad. ฝนตกนิดหน่อยเอง อุ้ยอยากเก็บผัก เดี๋ยวกลับมาค่อยเก็บไปไปเก็บเห็ดก่อน ยอดผักคือกันพี่น้องนี่ ยอดผัก ตามตามทางยาง ขี้หมงขี้หมา ขี้หมาขี้งัว <laughs> โอ้โห แฟนก็ฝนตกฝนตกมันมาตกดอก มันลิ้นซื่อๆไป เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดหูหนูกัน เมื่อกี้เห็นยอดผักไม่ต้นยอดอ้วนๆเนาะ เดี๋ยวกลับมา มีคนมาตัดใหม่ต้นนี้ เดี๋ยวกลับมาถ้าเกิดว่า มีเวลาฝนบ่ตกค่อยเก็บ ถ้าฝนตกก็คงบ่ได้เก็บ พี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด เออบ่แม่นเฒ่าเบิดแล้วบ่ I'm go there. You here, okay?
Okay, look.
หืม จวนคำโหพี่น้องเห็ดเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าขอนเก่า บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่ บอกให้แฟนอยู่เพิ่นบ่อยู่ <laughs> มานำ ฮั่นน่ะฮั่นน่ะโอ้ย โอ้ยบ่แม่นเฒ่าแล้วบ่ ปัดโธ่ บ่รู้ว่าเห็ดโอ้ยบ่แม่นเฒ่าแล้วบ่อยากจะเชื่อว่าเห็ดเฒ่าพี่น้องเห็ดหูโอ้ยเห็ดนางฟ้า เปื่อยหมดเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เห็ดออกคิดว่าเห็ดบ่ออกตายแล้ว
Yeah, all right.
โอ้ยเน่าหมด โอ้ เน่าหมดเลยอ่ะ โอ้ยไปทางบุญก็แสดงว่ามีเห็ดคือกันแต่มันคง โอ้เห็ดออก เน่าหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าตาตา โอ้ บ่ฮู้ว่าเห็ดออกเนาะ โอเคปะพี่น้องเข้าป่ามาคิดฮอดเห็ดโมเรลหลาย โอ้เสียดายเด้เนาะพี่น้องเนาะ ได้เข้าป่าแล้วอัน เลยฤดูเห็ดจ่อย เขาเรามาปิดตอนเห็ดเฮาออกพี่น้องปิดป่า ก็เลยบ่ได้เก็บ เขาเปิด ก็ เพิ่งมานี่จ้ะเปิดโดนแล้วแหละเปิดตั้งแต่ก่อน สิ้นเดือน เขาเปิดสิ้นเดือนอันเดือนเมษานะจ๊ะที่จริงเขาบอกปิดฮอดสิ้นเดือน เนี่ยเขาเปิด ปัตตานีอัน ปัตตานีเฮ็ดก็ออกอยู่แต่ว่าบ่ได้มาจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกแน่บ่ตกแน่ เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดหูหนูคิดว่ามันต้องมีล่ะค่ะได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ คิดว่าตรงนี้นี่แหละปะ ผู้บ่าวมาหาพามาหาเห็ดอีกแล้ว Honey, can you look back here? สวัสดีจ้าเพื่อนๆถึงแล้วจ้ะถึงป่าเห็ดแล้วค่ะได้เตรียมตะกร้ามาบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้จะไปเก็บเห็ดกันเด้อค่ะเด้อตรงนี้ค่ะมองที่หาเห็ดเราเจอเห็ดโมเรลมามาพอตรงนี้เราคิดฮอดเห็ดโมเรลค่ะพี่น้อง อยากเก็บเห็ดโมเรลอีกแต่ว่ามื้อนี้เฮามาเก็บเห็ดหูหนูจ้ะ เต็มคอนเลยพี่น้องจ้ะ พูดแล้วว่าเพิ่นตกออกโอเคค่ะไปเลยค่ะ <laughs> เต็มคอนเลยจ้า ไปเข้าป่า มีป่าเพกพร้อม ม่วนอยู่น้ำป่าเพก โอ้โหพี่น้องเห็นบ่ล่ะ เบิ่งเนี่ย โหตั้งแต่รุ่นพุ่นเด้อนี่ ทั้งรุ่นใหม่ทั้งรุ่นเก่าแน่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวจ้ะเห็นปะ โหรุ่นเก่าที่สาวน้ำเก็บบ่เบิดเด้เพิ่นเริ่มใหญ่เห็นปะ ปะโถพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องเต็มขอนอีกตามเคยจ้ะ เต็มขอนเลยสุดเลยคุณ สุดขอนเลยจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องฝนมาแล้วเก็บเลยดีกว่า อือหือ สิบ่เต็มตะกร้าซะบ่นี่ ตะกร้าใหญ่ๆเนี่ย เฮ้ยเพิ่นอันอันรุ่นเก่าเพิ่นขึ้นล้าแล้ว ซุ้มนี่รุ่นตั้งแต่ที่สาวลำมารอบก่อนนั่นที่เก็บเห็ดโมเรลนะ วันนี้เพิ่นมาถึกน้ำอีกเพิ่นก็เลยขึ้นล้าจ้ะ เปื่อย นี่หาเลือกเอาแต่อันงามๆไป โอ้ย บงกือน้อยหลายขนาด ฝนกะสิมา เฮ็ดกะหลายเอา ตั้งใจมาแล้วฝนตกกับพี่น้องเห็ดก็เลยต้องออกอยู่แล้ว เห็ดอันเนี้ยเพิ่นออกถือฝนเพิ่นก็ออกอีกพี่น้องออกไว้ อืม ย่านเด้ย่านเด้ เฉอะแฉะด้วย จะปานไผรุ่นนี่ <laughs> ดอกอ่อนๆก็มี ดอกใหม่ๆเบิ่งซุมนี่ อืม แป๊บเดียว พี่น้องเก็บแค่มุมนี้เด้อนี่แป๊บเดียว แต่ฝรั่งมาเห็นนี่พี่น้องก็เก็บบนเหลือเลย แปนเอาเตอร์เลยรอบนั้นฝรั่งเก็บไม่อยากเชื่อเลย ฝรั่งเก็บเห็ดจนหมดแป้นขอน ทิ้งไว้อู้หน่อยๆออกใหม่ๆพี่น้อง เดี๋ยวเรากลับมาเอาอีก แม่งก็หลาย เก็บเราก็เฮ็ดความสะอาดนักเลยพี่น้อง พี่น้องคะอู้ ไป เบิ่ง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  เห็นปะล่ะคุณน่ะ ครั้งนี้ คักขนาด เก็บต่อพี่น้อย ฝนก็จะมา อืม เห็นบ่ <laughs> อันนี้ออกโดนแล้วเพิ่นก็แห้งเดี๋ยวเพิ่นก็ใหญ่ไหม เดี๋ยวเพิ่นก็ตึงขึ้นไหม บ้งคือน้อยหลายขนาดเลย โอ้ เอาไปล้างออกยังงามเลยเด้อนี่พี่น้อง โอ้ฝาห้องเทิงหัวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลากับหกโอ้ ปลาโต คือมันงามแท้คือมันหลายแท้เก็บบ่เบิดดอกพี่น้อง เชื่อเลย มันหลายครับผล ฝรั่งบางคนเก็บเด้อค่ะ บางคนเขาก็บ่เก็บ เอากาบหลุด นี่ค่ะ เห็นบ่ถ้ากาบเพิ่นอยู่นี่เพิ่นสิจังซี่ล่ะค่ะ หลายเกิดหลาย ตัวอันนั้นห้องเลยนี่คิก ชิกระป๋อม พี่น้อง สำหรับก็สิเอากล้องไก่แต่ว่า กล้องไก่แล้วก็มันติดอันนั้นขากล้องเบิ่ง ดอกใหญ่ขึ้น โอ้ยพี่น้องโอ้กระเด็น โอ้ยอยากได้ดอกอ่อนๆหน่อยๆนี่ ฝนก็มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะสักพักแฟนก็สิ
Coming this way, honey.
<laughs> บอกว่าท่านได้จบเลย <laughs> บอกว่าเดี๋ยวสักหน่อยแฟนก็สิเร่งบอกว่าท่านได้จบเลย One minute honey บอกขึ้นพร้อมกันเลย เราก็เล็งพร้อมที่สาวลำเบา แค่จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหมอแต่เล็ง
Yeah, it's coming this way, honey.
อย่า เฮ้ยนะ ไกลแล้วพี่น้องมันมาทางนี้เบิดนะ เฮฝนมันมาทางนี้ โอ้ยเลยบ่ได้ฟินเลยพี่น้องเอ้ยฟ้าว บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งแบบฟินๆนะเก็บแบบอืม มีแต่เก็บเล็งๆเก็บเห็ดแต่ใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแล้วๆเด้อพี่น้องเด้อ เออ หอบเอาหอบเอาเลย You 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 can you take a photo? ว่าพี่น้อง เขาเร่ง แฟนเร่งให้เพิ่นทายให้ โอ้โห <laughs> แม่งก็หลาย สลัดเบิร์ก and mushroom แม่งอันใส่กือบังกือน้อยนะ เก็บดอกสวยๆแป๊บเดียวเต็มกระตาแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้เบิดเลยโอ้ย <laughs> เฮ้ย อือหือ โอ้ยโอ้ย I want to take that one over here. ทางนี้สวย งามมากค่ะ What? Wow, so many. Oh my god. ย่างตรงมาเอาคักๆได้เลยอืม <laughs> เต็มแล้วค่ะพี่น้องวันนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เต็มแล้วค่ะ ฝนจะมาค่ะ
Mm-hmm.
ค่ะพี่น้องเบิ่งเห็ดได้เต็มกระตาแล้วพอแล้วค่ะ ข้างในก็เหลืออีกยังหลายเลยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้ำด้วยค่ะเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
And sour soup.
เดี๋ยวกลับบ้านจ้ะ <laughs> กลับบ้านแล้วได้เต็มตะกร้าแล้วย่างเข้ามาเก็บแล้วก็กลับเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้นนี้เพิ่นออกดีนะ เพิ่นก็ยังออกเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าดอกแก่ก็หลายกว่า ดอกแก่ก็หลายอยู่โอ้พี่น้องเฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดกินบ่ได้หรอก แต่ว่าเพิ่นหน้าตาคือเห็ดปวกเลยจ้ะ Vegetable เก็บผัก อุ้ย <laughs> โอ้ย แค่เนี้ย <laughs> เดี๋ยวไปหาใหม่ <laughs> Stop <laughs> พี่น้องปลาค่อนข้างจะแบบอันจิเอ้ยยังก็มันเป็นหมอกค่ะพี่น้อง เป็นอันค่อนข้างจะอ้าว แล้วก็ฝนจะตกนะคะ แล้วก็แบบว่าเหมือนกับจะมีชีฟ้าลงมาฮอดข้างล่างเลยค่ะ ก็คือแบบเป็นหมอกกันแหละ คล้ายๆหมอกอะไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวไปเก็บผักกัน เก็บผักอยู่ปากทาง ปากทาง มาฮอดแล้ว เก็บกันแฟนลงไปข้างล่างอืม โอ้ยทั้งนี้ยังหลายเลย วิว หมุนป้าหมุนป้าอุ้ยนี่ โอ้ยยอดอ้วนเถอะ เอ้ย เอาบ่หอด อุ้ยหลายตัว มีเจ้าของปะล่ะ หมุนป้าหมุนป้า เหยียบหัวเจ้าของเขาซะละเนาะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย มีคนเล่นนานอยู่ข้างล่าง <laughs> โอ้เบิ่งเนี่ย โอ้ ดึงดึงมา มีผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยไปเล่นนานอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ เอ้ย อืม หยอดหลายขนาด อุ้ย Nobody help. อืม ลอด น้ำน้ำน้ำอือเออ น้ำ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  เอ้ย อ่ะ ล่วง โอ้ย โอ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นดึงออกมา <laughs> นี่ค่ะ โอ้ย นี่ตั้งหลายยอด อืม อืม อ๋ออย่าไปใส่นั่น เอ้ยอุตส่าห์ดึงกลับมา คนก็ บ่มาซอยไทย <laughs> บ่มาซอยเก็บ โอ้ อุ้ยยอดงามๆทั้งนั้นเลย บ่เก็บก็เสียดาย อุ้ย เอออ่ะ มาหอดนี่ได้ฝนลงกับลงเม็ดอุ้ยลงแห้งละ เอ้ยปะ เอ้ยเอ้ย
It's raining, Amy.
Yep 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 โอ้ยไม่เอาไม่ได้ <laughs> Yes darling. มันดอกงามยอดงามนี่ บ่รอแล้วพี่น้องบ่รอแล้ว บ่รอแล้ว โอเค โอเค เป็นผู้ชายจังไหนยานฝน อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยตกน้ำตกน้ำ อืมฝนตก <laughs> ฝนตกแห้งแล้ว ว้ายพี่น้อง ฝนตก <laughs> เกือบบ่ทัน พี่น้องฝนตก